สวัสดีค่ะ Hippo Audio Outlet นะคะ วันนี้present ตัวตู้ 8 นิ้วของยี่ห้อ Lab A รุ่น L-801 นะคะข้างในเนี่ยจะเป็นดอก 8 นิ้วนะคะ ซึ่งเรื่องเสียงเนี่ยชัดใสมากแล้วคือดูหน้าตาตู้ งานสวยงานดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขนาดกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบาคือแบบยกเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ เหมาะมากนะคะกับงานในบ้านคาราโอเกะหน้าบ้านในบ้านในสวนนะคะ หรือว่าจะเป็นงานตู้มอนิเตอร์ของรถแห่นะคะ ก็ได้บนเวทีร้านอาหารก็คือสบายนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์ทุกงานส่วนเรื่องเสียงเนี่ย ยกให้อย่างนี้เลยเดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ เป็นทีมงานของเราเตรียมพื้นที่ในการทดลองระบบเสียงของตู้ตัว Lab A L801 ในวันนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตู้ตัวนี้กันนะครับว่าสเปคดอกข้างในจะเป็นอะไรครับ ครับเราจะมาดูขนาดของตู้ตัวนี้นะครับว่า ขนาดไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดจิ๋วเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ น้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ที่ 7 กิโลครับผม นั้นเรามาดูสเปคดอกข้างในหน้าตาดอกข้างในจะเป็นยังไงนะครับผม ครับดอกข้างในตัวนี้จะเป็นดอก 8 นิ้วนะครับ ออกแบบพิเศษนะครับ จะเป็นดอกของโคแอก นะครับไว้ ขนาดเสียงกลางไว้ก็จะอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับผมแหลมขนาด 44 มิลนะครับผม พื้นที่ที่เราใช้ทดสอบระบบเสียงของตู้ตัว Lab A ตัวนี้นะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความดังของตู้ L-801 ตัวนี้จะส่งความดังเสียงได้ไกลขนาดไหนครับผม เราไปดูกันครับ ครับจากระยะตู้มาถึงจุดที่ผมยืนนี่จะเป็นระยะ 20 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดูครับว่าจะแรงขนาดไหนครับ
เสียงครุยครวนหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม ค่ำคืนฟื้นข่มใจเหงา คลุยครางครวนพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีพราวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้าจากจอม สู่กรุงเทพมหาน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเสียงกันไปแล้วถูกใจกันหรือเปล่าคะ ตัวนี้นะคะมาในราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ สั่งวันนี้ส่งฟรีให้ทั่วไทยด้วย ถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็สนใจนะคะ ทักได้เลยนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ